วายตบเด็กที่ tier 3สนุกจังเลย อ๋อเวล 90 บวกที่ tier 4ผมก็ฆ่ามาแล้วครับ เขาเวล 90 บวกแล้วเอาอะไรมาตบเขาชุดก็ต่างและโคตรโม นี่มัน Barbarian เวล 93 แถมเป็นสาย meta ซะด้วย เอ้าตายเฮ้ยผมฆ่าได้ไงเนี่ย Barbarian เวล 90 บวก โอ้โห ต่างกันตั้ง10 กว่าเวล แถมชุดเดียวเลยด้วย หรือว่าผมจะเป็นอัจฉริยะที่แบบว่า1 ล้านปีจะมีครั้งวะเนี่ย เอาละล่องหนเข้าทำการนี่มัน Rogue level 95 เป็นสายมีดบินเหมือนกันด้วย โอ้โห ยังไงครับเนี่ยวิบวับวิบวับ เอาเรียบร้อยเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เวล 90 บวกชุดก็ต่าง ผมเพิ่งเวล 80 เองนะเนี่ยเขาเวล 95 เนี่ย นี่มัน อัจฉริยะส่งมาเกิดชัดๆคือเท่าที่ผมเล่น PVP มาเนี่ย option สวยๆกับการอัพ skill มีผลต่อการ PVP มากกว่า item level ในระดับหนึ่งเลย อย่างตัวละครผมเนี่ยก็เวล 80 ใส่ของเวล 70 ทั้งตัว item level แต่ละชิ้นก็ 700 ต้นๆเท่านั้นเอง ก็ยัง combo stun แทบจะหายทุกราย อย่างถ้าเจอพวกหัวแดงๆเวลมากกว่านี่ก็บ่มีเขินครับผม โดดใส่แทบทุกตัวบอกเลย อ้าวอะไร เวล 80 ทำซ่าแล้วเรา จงโดน stun แล้วนอนมองดาวไปซะเรียบร้อย คือ PVP เกมนี้จะแบ่งสีหัวออกเป็น3สี สีขาวคือเวลน้อยกว่าหรือเท่าๆกันส่วนสีส้มนี่คือมากกว่านิดหน่อย อย่างอันนี้นี่ก็มีเวล 78 คนหนึ่งแล้วก็เวล 84 อ้าวงงกันดีหมีน้อยอยู่ข้างหลังทำไมล้มไปด้วยเรียบร้อย และสีแดงนี่ก็คือเวลมากกว่าเราแบบโคตรๆอย่างอันนี้นี่ก็เป็น Druid level 97 ซึ่งมากกว่าผมถึง 16 เลเวลเลยทีเดียว เวล 90 บวกเอาอะไรไปตบเขาของก็ต่างโคตรโม แต่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างนะครับนั่นก็คือพวกเวลตันหรือก็คือเวล 100 คือผมรู้สึกว่าเวล 99 กับเวล 100 นี่คือต่างกันมาก อย่างอันนี้นี่คือ Rogue pro player เกาหลีเวล 100 คือโคตรถึก มาดิ มา โอ้โหตีจน mana หมดยังไม่ตาย เอ้าหาย หายไปไหน เอานี่ไงเจอแล้วเอาเฮ้ยพี่ ขี่ม้าไปซะแล้ว กลับมาสู้กันก่อนพี่ โอ้โห นานๆทีจะได้เจอเลเวล 100ที่มันไม่ใช่ Barbarian คือถ้าเป็น Rogue ด้วยกันเนี่ยมันยังพอมีลุ้นอยู่ แต่ส่วนใหญ่มันจะชอบมาเป็นแบบ Barbarian เวล100อะไรเงี้ย แล้วมีอย่างเยอะด้วยพวก Barbarian เวล100เนี่ย คือ ถ้ามันถึกเท่า Rogue ตัวเมื่อกี้กว่าผมจะฆ่ามันได้ตายก่อนแน่นอน มันฟาดหัวทีหนึ่งนี่ผมก็แทบจะไปหวั่นแล้ว หรือก็คือไม่ว่าจะเวลมากกว่าแค่ไหน แต่ตราบใดที่ไม่ใช่ 100 เนี่ย ผมโดดใส่หมด อย่างคุณฟิลวิสเนี่ยเขาบอกว่า เวลห่างกันขนาดนี้ผมไม่กล้าตีด้วยหรอกครับ ไป World Tier 4สิครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณฟิลวิสขึ้น tier 3มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย และถ้าเจอผมในตอนนี้ที่เวลแค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมสามารถโดนฆ่าได้ อย่างในคลิปธนูโคตรตำนานก่อนๆหน้านี้ ตัวผมที่เวล 62 ก็ฆ่า Barbarian เวล 80 ในชุดเดียวมาแล้ว ที่สำคัญคือหลังจากนั้นแม่งหายไปเลย สงสัยย้ายไป World Tier 1เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่า World Tier มีผลอะไรไหม อย่างเช่น Drop Seed เยอะขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลย คือ World Tier 4เนี่ย เหมือนจะ drop เพชรดีกว่า Tier 3ในระดับหนึ่ง คือฟาร์มแป๊บๆก็10,000แล้ว แถมของเนี่ยก็ยัง drop ดีกว่าด้วย อย่างวันนี้วันเดียวผมได้ธนูระดับเทพบรรพกาลมา 2 อัน อันนึงคือแบบเดียวกับที่เคยได้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ แต่มี stat มากกว่า ส่วนอีกอันเป็นอันที่การันตี critical ทุกครั้งที่เริ่มโจมตี และก็ re energy หากใช้ Precision Key Passive แม่ map ดีๆ มีของ drop ชั้นเยี่ยมแบบนี้ก็อย่าลืมมาแวะเวียนกันด้วยนะครับ เอาเรียบร้อย buff ความเกลียดชังขึ้น buff ความเกลียดชังก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราฆ่าคนใน map นั้นๆ จนค่าความเกลียดชังของเราเต็มเนี่ย ภายใน 5 นาทีเราจะมีโอกาส drop Forgotten Soul ซึ่งเอาไว้ใช้ในการตีบวกขั้นสูงสุด แล้วก็เอาไว้ใช้ในการ re-orb และในระหว่างนั้นเราจะสกัดเพชรไม่ได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เวลาหมด เพชรในตัวของเราเนี่ยมันจะสกัดเองโดยอัตโนมัติ นี่ก็ถือเป็นคำตอบของคลิป Beyond Godlike ว่าทำไมเพชรของผมถึงหายไป แล้วถ้าถามว่าอ้าว ในเมื่อเองฆ่าคนเวลสูงๆที่ World Tier 4ได้แล้ว แล้วทำไมคลิปที่แล้วต้องไปเล่นที่ World Tier 3 ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเพราะว่า World Tier 3 มันเต็มไปด้วยเหล่าผู้คนที่ยังคงละอ่อนอยู่ ก็น่าจะฆ่าด้วยเกราะสะท้อนได้ง่ายกว่า และอย่างต่อมาเลยก็คือ มันสนุกนะครับผม โอ้โห มันช่างเป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆ ในการที่ได้บดขยี้เหล่าเด็กน้อยที่กำลังเติบโต มันช่างเป็นความฟินที่เหลือเชื่อจริงๆ ยังไงซะเกมนี้ถ้าเราเข้าไปในเขต PVP ก็ควรจะเตรียมใจโดนฆ่าในระดับหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ว่าเราจะเจอคนเวลน้อยกว่า หรือว่าเวลมากกว่า ซึ่งถ้าหากไม่อยากโดนฆ่าก็แค่หลีกเลี่ยงการปะทะไม่ก็สู้กลับ เอาละ สุดท้ายแล้วหากผมพูดอะไรผิดไปหรือทำให้ใครชอกช้ำใจในวันนี้ ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ